สวัสดีครับ พบกับช่องเมืองพรมพระเครื่อง EP ที่ 26 นะครับ ท่านใดสนใจแอดไลน์ตามนี้เลยนะครับ ติดต่อเบอร์โทร 0825947168 นะครับ ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ วันนี้มีพระมานำเสนอ 8 รายการนะครับ 8 รายการ รายการแรกนะครับ เหรียญหลวงพ่อรวยครับ หลวงพ่อรวยวัดตะโก เหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ รุ่นรวยรวยเฮงเฮงนะครับ รวยรวยเฮงเฮงกระไหลทองนะครับกระไหลทอง สวยๆเลยนะครับ หน้าตาติดชัดบริเวณหน้าอกท่านนะครับ มีตอกคำว่ารวยนะครับคำว่ารวย บริเวณด้านหลัง เป็นไก่นะครับ เป็นไก่ บริเวณด้านหลังเป็นไก่นะครับ ปี 60 นะครับ ปี 60 เหรียญรุ่นนี้มีประสบการณ์นะครับ มีประสบการณ์ เหรียญรุ่นนี้มีประสบการณ์มากมายนะครับ หลวงพ่อรวยวัดตะโก สวยๆ คมๆเลยนะครับ รุ่นรวยๆ เฮงๆ นะครับ มีกล่องให้ด้วยนะครับ สวยๆ คมๆ หน้าหลังเลยนะครับ เหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโก รุ่นรวยๆ เฮงๆ นะครับ รายการถัดไปนะครับ รายการที่ 2 นะครับ พระปิดตา พระปิดตานะครับ เนื้อผงนะครับ พระปิดตาเนื้อผง พระปิดตาเนื้อผง บริเวณด้านหลังเป็นปิดตาหลังแบบนะครับ ปิดตาหลังแบบ พระปิดตาหลังแบบนะครับ บริเวณด้านข้างไม่มีกระเทาะนะครับ ไม่มีกระเทาะ โดยรวมสวยเลยนะครับ พระปิดตาหลังแบบ นิ้วมือติดชัดนะครับ นิ้วมือติดชัด พระปิดตาหลังแบบนะครับ พระปิดตาหลังแบบเนื้อผงนะครับ รายการถัดไปนะครับ รายการที่ 3 นะครับ รายการที่ 3 รูปหล่อหลวงพ่อพระพุทธชินราช หลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับ กระไหลทองนะครับ กระไหลทอง บริเวณด้านหน้าครับ มีอกเหลานะครับ มีอกเหลาวัดใหญ่พิษณุโลกนะครับ มีอกเหลาวัดใหญ่พิษณุโลก บริเวณด้านหลัง หลวงพ่อพระพุทธชินราชมีพานพระศรีนะครับพานพระศรี พานพระศรี กระไหลทอง เต็มเต็มหน้าหลังเลยนะครับเต็มเต็มหน้าหลัง จมูกโด่งๆเลยครับจมูกโด่งๆบริเวณใต้ฐานอุดกิ่งนะครับอุดกิ่ง บริเวณใต้ฐานอุดกิ่งนะครับ รูปหล่อพระพุทธชินราช กระไหลทองนะครับ กระไหลทองเดิมๆเลยนะครับ รายการถัดไปนะครับ รายการที่4รูปหล่อหลวงพ่อแช่มครับรูปหล่อหลวงพ่อแช่ม รูปหล่อหลวงพ่อแช่มครับ นั่งถือพัดยศนะครับนั่งถือพัดยศ นั่งถือพัดยศ กระไหลทองนะครับกระไหลทอง สวยๆเลยนะครับ กระไหลทอง รูปหล่อหลวงพ่อแช่ม นั่งถือพัดยศนะครับนั่งถือพัดยศ กระไหลทอง หน้าตาติดชัดเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อแช่มนั่งถือพัดยศนะครับ รายการถัดไปนะครับ รายการที่5เหรียญย้อนยุคครับเหรียญย้อนยุคหลวงพ่อเดิมครับ ย้อนยุค2482นะครับเหรียญย้อนยุค เหรียญทองแดงลมดำนะครับลมดำ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับย้อนยุค 2482นะครับ หน้าตาติดชัดนะครับหน้าตาติดชัดหลวงพ่อเดิมหน้าตาติดชัด เหรียญทองแดงนะครับ เหรียญทองแดง ลมดำนะครับลมดำ รายการถัดไปนะครับรายการถัดไป รายการ ที่6นะครับที่6นะครับ พระของขวัญปากน้ำนะครับพระของขวัญ ปากน้ำนะครับ บริเวณด้านหน้า มีกระเทาะนะครับกระเทาะ ตามธรรมชาตินะครับ ได้มา แบบนี้เลยนะครับ พระของขวัญปากน้ำนะครับพระของขวัญปากน้ำวัดปากน้ำนะครับ บริเวณด้านหลังเป็นยันนะครับเป็นยัน มีรอยลานเล็กน้อยนะครับบริเวณด้านหลัง พระของขวัญ วัดปากน้ำนะครับ รายการถัดไปนะครับ รายการที่7นะครับ รายการที่7พระเนื้อผงนะครับ พระเนื้อผงเจ้าคุณนอครับ พระเนื้อผงเจ้าคุณนอ บริเวณด้านหลัง เป็นยันนะครับ เป็นยัน เป็นยันนะครับ พระเนื้อผงเจ้าคุณนอ เดิมๆเลยนะครับ เดิมๆบริเวณจมูกมีกระเทาะเล็กน้อยนะครับ เล็กน้อย โดยรวมสวยเลยนะครับ พระเนื้อผงเจ้าคุณนอนะครับ รายการสุดท้ายครับ รายการที่8นะครับ รายการที่8เหรียญใบเสมาครับ เหรียญใบเสมา หลวงปู่ทวดนะครับ เหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ เนื้อทองแดง เหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด เนื้อทองแดงนะครับ บริเวณด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะครับ พระอาจารย์ทิม เนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดง เนื้อทองแดงนะครับ เหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ เนื้อทองแดง พี่ๆท่านใดสนใจนะครับ สนใจ แอดไลน์ตามนี้เลยนะครับ แอดไลน์ตามนี้เลยนะครับ ติดต่อเบอร์โทร 0825947168 นะครับ รายการละ200 บาท ส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ขอบคุณมากครับ